สวัสดีจ้าพี่น้อง ขอต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ช่อง กะทิเซาะกราวเขยไทยสะใภ้เยอรมันเด้อพี่น้องเด้อวันนี้กะทิพามา ทำความสะอาดสวนอีกรอบเนาะแล้วก็ขุด ขุดอัน ดอก ดอกอะไรนี่ ภาษาไทยบ้านเองเรียกว่าดอกรักแร้เนาะพี่น้อง ภาษาเยอรมันก็เรียกว่าดอก อิตาเลียนเนาะนี่มันจะเป็นดอกสีชมพูสีแดง ช่อใหญ่มาก แต่ที่นี่หนาวมันลงมันเลย อย่างสภาพอย่างที่เห็นเนาะก็คือ ตายยืนต้นเลยเนาะพี่น้องเนาะนี่ ตายหมดเลย ก็เดี๋ยวเราจะขุดหน่อมันเอาไว้ปลูกปีหน้าเนาะพี่น้องเนาะมันหัวมันเป็นเหมือนหัวมันเนาะ เออหรือว่าคล้ายๆหัวบัวหิมะนะพี่น้อง ก็คือเราสามารถปลูกได้ปีหน้าแต่ถ้าเราไม่ขุดเอาไว้เวลาหิมะตกมา มันก็จะเน่าก็จะเปื่อยไปในดินเลยเนาะ เนี่ยวันนี้กะทิก็จะพามาขุดหัว เอาไว้เนาะพี่น้องเนาะเพื่อที่จะปลูกใน ปีหน้า เพราะว่ากะทิ เอ่อปลูกเอาไว้ จัดแจกันใส่ ใส่อันให้ ครูบาอาจารย์เนาะพี่น้องเนาะ คือดอกมันใหญ่แล้วก็ดอกมันสวยเนาะพี่น้องเนาะ ถ้าเกิดเราไม่เก็บไว้เราก็เสียดายเนาะพี่น้องถ้ามันจะเน่าไปกับดินอย่างเงี้ย เนี่ยกะทิก็จะมา ขุดเอาไว้ เดี๋ยวจะพาดูเนาะแล้วก็จะ ซับซับ ซับซับไอ้ต้นมันให้เป็นละเอียดเพื่อที่จะเป็นปุ๋ย ต่อไปเนาะพี่น้องเนาะ ปุ๋ยเอ่อเป็นปุ๋ยหมัก ปุ๋ยหมักหญ้าเนาะ หิมะลงตอนไหนเราก็ไม่รู้เนาะเราก็เลยต้องมา ปลีกเวลามาเคลียร์เนาะเพราะว่ากะทิก็ไปเที่ยว อาทิตย์หนึ่งไม่ได้มาสวนเลย วันนี้มาก็เลยจะมา ขุดแล้วก็ ถ่ายทำเป็นวิดีโอ ให้พี่น้องได้ดูคือกันเนาะ มันสามารถปลูกได้ทุกๆปีเนาะถ้าเกิดเรา เก็บหัวเขาเอาไว้ นี่มันก็จะมีหลายสีเนาะพี่น้องเนาะ มีดอิโต้ไม่มีใช้ขวานเนาะพี่น้อง มาเดี๋ยวก็ที่จะขุดให้ดูเลยเนาะ เห็นชัดไหมเห็นแหละ เดี๋ยวที่ก้มกล้องจักนิดหนึ่ง เนาะ ดูสิมันหัวใหญ่หัวเยอะไหมปีนี้ โอ้ เนาะพี่น้อง โอ้งามอยู่เด้ เพราะว่าดอกพวกนี้มันอยู่ได้ ยอดหัวเนาะ มันไม่ได้ตายนะพี่น้อง ก็คือเราสามารถปลูก ปีหน้าได้อีก หลากหลาย เดี๋ยวกะทิจะซุยซุยดิน แล้วก็ ตากไว้จักนิดหนึ่ง แล้วเราก็จะขนไปไว้อยู่ห้อง อยู่อพาร์ตเมนต์เนาะ อยู่ห้องใต้ดินพี่น้อง นี่เห็นหัวมันไหมนี่ หัวดอกไม้ ใช่หัวมันหัวดอกไม้ โอ้งามอยู่เด้อพี่น้อง นี่เนาะจะเป็นหัวแบบนี้ เดี๋ยวก็ที่เอาให้ดู โอ้พี่นี่หัวไม่ใหญ่ ต้องใส่กะทิอันขุดดิน ตื้นเกินไปเนาะ มันต้องขุด ดินซุยๆมันจะได้ลงหัวใหญ่ๆเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้มัน หัวไม่ใหญ่เท่าไรเนาะนี่แต่มันมีหลายหัวเนาะนี่ เห็นไหม เดี๋ยวค่อยไปดูอันบ่อนใกล้ๆอันนี้ แสงเงามันสะท้อนเนาะพี่น้องเนาะ ขุดหัวนี่ดูสิ เออ อุ้ยดูสินี่มันเริ่มเปื่อยแล้วเห็นไหม โอ้ยดูอ่ะถ้าเองไม่ขุดก็เปื่อยไปกระดินเลยเด็กพี่น้องดูสินี่ เนี่ยเปื่อยเลย เปื่อยเร็วเถอะ มันเจอหนาวเนาะหนาวปุ๊บมันก็เปื่อย เราต้องรีบมาขุดไว้อย่างนี้ นี่หัว เอาไว้ปลูกปีหน้าได้เนาะพี่น้อง เดี๋ยวก็ชิ หันกล้อง ไปทาง แสงก่อนเนาะนี่ พี่น้องจะได้เห็นชัดๆนี่ก็คือหัวที่เราสามารถ ปลูกปีหน้าได้เนาะพี่น้องนี่ เดี๋ยวก็ที่ก็จะ พึ่งแห้งๆสักนิดเนาะ เก็บหัวนางไว้ปลูกปีหน้า อุ้ยไม่ได้มาขุดกันเลยเปื่อยเลย นี่ถ้ามาขุดผ้าก็นี่ก็ไม่เหลือเลยเด้นี่ มันเปื่อยหมดเลยเด้นี่ มันเน่าอ่ะพี่น้องมันเน่า เห็นไหมนี่รอยเน่าของเขา ดูอ่ะ เน่าอย่างนี้เลยนะ ถ้าเองไม่ขุดเอาไว้เนาะนี่ขนาดยังไม่ได้ เจอน้ำแข็งนะนี่แค่ติดลบ โอ้ยแต่ว่าไส้เดือนหลายจนนี่ ไส้เดือนหลายก็ดี เป็นปุ๋ยกับดินเนาะ ที่ก็จะ คัดแต่ไหนสมบูรณ์สมบูรณ์ไว้ ไปปลูกปีหน้าเนาะพี่น้องเนาะ นี่ก็จะถมถมไว้เป็นปุ๋ยต่อไป เดี๋ยวเรามาขุดพวกนี้ต่อ มันมีอยู่หลายต้นอยู่เนาะพี่น้องเนาะ มีอยู่หลายต้นอยู่ แดดออกก็เลยปลีกเวลามาแป๊บหนึ่งเนาะ ถ้าเองไม่มาเองก็ไม่มีเวลามา ทำเนาะเพราะว่างานวาดรูปก็หลายเนาะ ก็ต้องแบ่งเวลา มาทำเนี่ยพี่น้อง เสียดายมีแต่ดอกงามๆเลยเด้นี่น่ะ มีแต่ดอก ใหญ่ๆเนาะ วันนี้ก็จะเคลียร์ออกให้หมดเลยเนาะเพราะว่าไม่มีเวลามาแล้ว เคลียร์ต้นพริกเคลียร์กระถาง เพราะว่ามัน หนาวลงแล้วมันก็ตายหมดเนาะดอกดาวเรืองก็ตายหมดเลยเนาะ เดี๋ยวก็ที่จะเอาให้ดู ตายหมดเลย อากาศเขาหนาวจริงๆเอง บ้านนี่ มามาขุดกันเลย หลังจากตัดกิ่งออกแล้ว ไม่ค่อยลงหัวเท่าไหร่เนาะทีนี้ โอ้ย งามอยู่พี่น้องนี่ นี่พี่น้องเห็นกะทิไหม ที่ขอใหญ่กล่องก่อน แดดมันส่องแล้วอะ นี่เนาะ อืม นี่พี่น้อง ไว้ปลูกปีหน้า ได้ดอกงามๆเนาะนี่เก็บหัวนางไว้นี่ หัวใหญ่ๆเลยเออ อันนี้หัวใหญ่ดีเด่นเนาะเวลากำลังหลายเลยเนาะ นี่ เห็นไหม ดอกไม้เนาะดอกรักแร้หรือว่าดอกอิตาเลียนเนาะดอกสีขาวเก็บหัวไว้ปลูกปีหน้าเนาะพี่น้องเนาะนี่ เลยพามาขุดเอาไว้ ได้หลายหัวอยู่ดิ อันไหนเน่าเราก็เก็บออกไปเนาะ เหลือหน่อไว้อย่างนี้ ปีหน้าเราก็มาลงดิน นางก็จะออกมาใหม่เนาะ นางก็จะออกยอดออกดอกมาใหม่ นี่เด้ มีหลายสีเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ ไม่ค่อยได้จับจอบจับเสียมเลย หอบ หอบคือกันเด้อเนาะ นี่เด้อพี่น้องหลายจังนี่ ไม่ใช่มันเด้ เป็นดอกไม้ โอ้มันเปื่อยเหรอ อันไหนเปื่อยก็ฝังดินไว้เนาะ จะได้มีไส้เดือนมีอะไรมาหลายๆ นี่เนาะเราก็จะเคาะเคาะดินออก เสร็จแล้วก็จะตากแดด ให้ความชื้นของเขา ดินมันจะได้ร่วงออกเนาะ ไม่งั้นมันจะหนักเพราะว่าค้นไป อพาร์ตเมนต์หมดนี่เองนี่ อันไหนเน่าก็แกะออก ค้นไว้ไว้ปลูกปีหน้าเนาะพี่น้องเนาะ หัวใหญ่ๆงามๆเลยจ้ะ เนาะยังใช้ได้อยู่ อันไหนใช้ได้ก็ เก็บ ผู้หลากหลายพี่น้อง อันนี้ดอกสีแดงเนาะนี่สังเกตดูหัวเขาจะเป็น สีชมพูสีแดงนี่เนาะ นี่ดอกสีแดงนะพี่น้อง ดอกสีชมพูจะหัวขาว หัวขาวใหญ่ เนาะ อืมได้หลายคันอยู่นี่ มาดูเลยพี่น้อง นี่ได้เท่านี้เลยนี่ ได้หนึ่ง หนึ่งกอ สองกอ สามกอ อันนี้กอน้อยๆนี่ กอน้อยๆก็เก็บไปเด้ง เนาะ แล้วก็อันนี้ดากองนี่ นี่ตัวใหญ่ๆเลยจ้ะ นี่เนาะพี่น้องเนาะนี่ นี่ดอกสีชมพูใหญ่ๆเนาะนี่ นะวันนี้กับที่ก็พา มาขุดเอาไว้เนี่ยเนาะ ก็เดี๋ยว จะพาเดินดูนิดนึงแล้วก็จะลำลาเนาะเดี๋ยวก็ที่จะ ทำงานต่อแล้วเดี๋ยววิดีโอมันจะยาวด้วยเนาะนี่ดอกไม้ก็ที่ก็จะ เอาออกให้หมดเลย นี่เนาะ เอาออกให้หมดเลยพี่น้องเพราะว่ามัน ยืนตายคาต้นแล้วนี่ เต้นนี่ก็เอาออกเพราะว่ามันเปื่อยแล้วเนาะนี่ เดี๋ยวมันจะร่วงลงดินก็ เก็บทำความสะอาดยากอีกเห็นไหมต้นพริกก็ที่ก็ เก็บหน่วยมันออกแล้วก็ตัดกิ่งออกหมดเลยเนาะจะได้เก็บคู่เก็บอะไรเนาะนี่ ข้าวโพดคือกันเนาะพี่น้องนี่ข้าวโพดก็ยืนตายเลยเห็นไหม เดี๋ยววันนี้จะตัดต้นแล้วก็ซับๆเอาไปทำปุ๋ยเนาะนี่ เยอะแยะเลยงานหลายอยู่วันนี้พี่น้อง ก็จะเหนื่อยคันอยู่ ก็ลำลากัน เท่านี้เนาะพี่น้องเนาะมีความสุขกันหลายๆเด้อ ฝากติดตามช่องกะทิเสาะกราวเขยไทยสะใภ้เยอรมันดาวันนี้มาแบบ บ้านนอกบ้านนอกเนาะเพราะว่ามาทำงานเนาะพี่น้องเนาะ สวัสดีค่ะ